ก็ขอสวัสดีเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านทุกคน ช่วงเช้าก็จะได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ชมบรรยากาศ วัด ซึ่งเป็นวัด ประจำหมู่บ้าน เป็นวัดโพพิพัฒนารามสูงเนินและวัดสูงเนินตำบลเนินยาง ตั้งอยู่บ้าน เลขที่ หมู่หมู่ที่สิบ ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ บ้านสูงเนินตำบลเนินยางอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เป็นวัดเก่าแก่ตั้งมาโน้มนานหลาย หลายสิบปี พูดง่ายหลายสิบปีก็มีกุฏิวิหาร ศาลาการประเรียน นี่ก็เป็นกุฏิสร้างมาใหม่ก็ยังไม่มีพระมาอยู่ ก็ วัดนี้ก็มีพระอยู่ประมาณสามรูป ก็มีพระน้อย พระไม่ ไม่เหมือนแต่เก่าแต่ก่อน บางวัดก็มีรูปสองรูปบางวัดก็ไม่มี ก็จำเป็นจะต้องหามา อันนี้ก็เป็นต้นของเก่า กุฏิหนึ่งหลังก็ศาลา ศาลาเก็บของหรือศาลาเนกประสงค์ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ เป็น เมน เมนเผาศพ ก็มีอาคารหลายหลังก็มีห้องน้ำ อยู่ตามมุม ตามมุมตามข้างๆศาลา สร้างเพื่อที่จะให้บริการแก่ชาวบ้านแก่ ประชาชนผู้มาร่วมงานอาจจะเป็นงานเผาศพ งานทำบุญอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็ห้องน้ำ รู้สึกว่าห้องน้ำก็มีอยู่เป็นมุมๆ เป็น ช่วงๆ ตรงนี้ห้องน้ำก็มีอยู่สามห้อง ห้องน้ำ อันนี้ ศาลาเก็บของศาลาเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ ก็เป็นศาลาเก่า สร้างขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่ากระรอกกำลังวิ่ง อยู่หลังคาห้องน้ำอยู่ เพื่อนเพื่อนผู้ชม ตัวใหญ่กระรอก กระรอกมาปล่อยปล่อยเอาไว้ หลายปีมันก็ คนไม่ค่อยไปทำลายไป เอาไปเป็นอาหารก็เป็นกระรอกอยู่ในในวัด เลี้ยงดู น่าชมเหมือนกันเพื่อนเพื่อนผู้ชม เนี่ย ตัวใหญ่กระรอกขาว กระรอกสีขาวก็หอกหลอน ท้องถิ่นเขาเรียกกันก็อยู่ตามเนี้ยตามกอไผ่ตาม กอไผ่ลำไผ่เข้าไปแล้วเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดดีเหมือนกันแหละ งานมีอะไรก็พากันเข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะเป็นงาน เผาศพ เผาศพเป็นประจำเลยเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านนี้ก็ประมาณ สี่หมู่บ้าน สี่สามหมู่บ้าน ก็ประมาณสักห้าหกร้อยหลังคาน่าจะได้ เป็นบ้านเก่าแก่บ้านพวกนี้ ได้อพยพมาจาก ถิ่นเดิมถิ่นฐานเดิมของเขาก็คือมาจากเวียงจันทน์นั่นแหละ แล้วว่าเป็น เป็นกลุ่มไอ้ลาว ตั้งแต่สมัย สองพันสามร้อย ตั้งบ้านนี้ก็ประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตามที่เขียนเอาไว้ในใบลาน ประวัติของบ้าน สูงเนิน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ ก็รู้สึกว่า นานหลายปี ที่แรกก็อพยพมาจาก นครเวียงจันทน์กับ เจ้าสมภมิตรซึ่งเป็นลูก โอรสของ เจ้าชายองค์เว้ของพระเจ้า ผู้ครองเขาเรียกว่ากษัตริย์ ลูกกษัตริย์ของผู้ครองของนครเวียงจันทน์นั่นแหละ สมัยเจ้าชายองค์เว้ ก็ได้ลูก กับ ได้หลานกับ ขาวลาวเวียง ซึ่งท่านเป็นปุโรหิต ทีนี้ย้อนบ้านสูงเนินก็ได้อพยพ มาพร้อม กับ กลุ่มไพร่พลพวกนี้แหละมาตั้งถิ่นฐานพักอยู่ที่บ้านกลางเมือง พอพักแล้วก็ได้พักหนึ่งก็ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านสูงเนินที่ ที่เห็นเห็นอยู่นี้ ก็ตั้งมาประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่านานพอสมควรเพื่อนๆผู้ชม ก็มีให้ให้ดู กุฏิศาลาอันนี้ก็ศาลาเก็บของเหมือนกัน ศาลา ศาลา ศาลาเวลามีงานนั่ง เวลาฝนตกก็ไปนั่งอยู่ที่ ศาลานั่นแหละศาลาศพศาลาธรรมสังเวช อีกหลังหนึ่งก็ว่าได้ริมสระน้ำ ริมสระน้ำ สระน้ำก็เก่านานแล้ว อาจจะห้าสิบปีหกสิบปีนี่ สระน้ำตรงนี้ หมู่บ้านอ้ายลาว จากนครหลวงเวียงจันทน์ บ้านสูงเนินเป็นบ้านหลัก เก่าแก่เก่าก่อน เป็นเชื้อพวกนี้เชื้อพวบง น่าจะเป็นกลุ่มราชบุตร ที่อพยพมาตั้งหลักแหล่งฐานอยู่ที่ ตรงนี้ มีสระน้ำเนี่ย บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านมีโปงลาง บ้านโปงลางเก่าแก่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอคำม่วงก็ถือบ้านนี้แหละเป็นบ้านเก่าแก่ มีโปงลาง เพราะว่าเขาได้แยกมาจากบ้านกลางหมื่นกาฬสินธุ์ พวกกลุ่มเดียวถิ่นเดียวพวกเดียว เขาจะเล่นดนตรีแบบโปงลางเป็นหลัก เวลาเราเล่นเขาก็เล่นอยู่ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาสมัยก่อน อันนี้สระน้ำ พวกเกษตร ผักเกษตรเยอะตรงนี้ นี่ศาลา ศาลาพักญาติศาลา อเนกประสงค์เวลามีงานศพ จะได้พากัน นู่นไปนู่นนู่น หาพระ อันนี้ก็เมรุเผาศพประจำหมู่บ้าน ประจำวัด มีศาลาอีกหลังหนึ่ง เพื่อนเพื่อนผู้ชม ศาลา นั้นศาลาพักศพศาลาทำพิธี พระมาทำพิธีนั่ง นั่งทำพิธีตรงนี้ มีเมรุเผาศพ สร้างมาไม่หลายปีประมาณสัก สามสิบกว่าปีนี่แหละตรงนี้ เผาศพประจำหมู่บ้านประจำวัดอันนี้ศาลา ศาลาธรรมสังเวช ศาลาธรรมสังเวช ศาลา พอมีงานก็ทำความสะอาดบริเวณนี้ ศาลารวมแล้วศาลาก็หลายหลัง หนึ่ง สองสามสามหลังสี่หลังห้าหลังหกหลัง ศาลาเล็กศาลาใหญ่ก็มีหลังหนึ่ง มาชมดู โบสถ์ โบสถ์นี้ใหญ่ โบสถ์ใหญ่ราคาหมดไปประมาณสามสิบกว่าล้าน สร้างมา สองพัน ประมาณสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่านี่แหละเริ่มสร้างก็เสร็จเมื่อสองพัน ห้าร้อยห้าสิบก็ได้ฉลองกัน ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนี่แหละฉลองกัน ตัดลูกนิมิต รู้สึกว่าใหญ่พอสมควร ใหญ่มากๆเลยนะ โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุด ก็ วัดนี้เป็นวัดที่ หลวงพ่อบโกโสพล ปัญญาพร ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอคำม่วงเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นวัดประจำ ในเขตอำเภอคำม่วงวัดของอำเภอ ท่านมรณภาพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ เราประมาณห้าสิบ กว่านี่แหละ ท่านมรณภาพ จากนั้นมาก็ไม่ค่อยมีเจ้าวาด เจ้าวาดก็ขาดขาดเขินเขินอยู่ไม่ได้สองปีสามปีก็ ก็ได้ศึกขาลาเพศไป เพราะบุญกรรมที่ อย่างว่าละ มามา เออมา หมามันรู้จัก กลับคืนไปแล้ว นี่ก็ พระพุทธรูปองค์ใหญ่พระเจ้าองค์ใหญ่ องค์ใหญ่องค์โต สร้างก็หลายปีอันนี้ห้องน้ำเนี่ย ที่มองเห็นเป็นห้องน้ำก็รู้สึกว่า ถาวรวัตถุมี มีมากพอสมควรแล้วแต่ก่อสร้างมาเยอะ ห้องน้ำอยู่ริมนี้ มันห้องน้ำมีสอง สองข้างสามข้างนะ ห้องน้ำ ห้องใหญ่นะเนี่ยหลายห้อง เป็นสิบสิบห้องเลยเนี่ย ก็รู้สึกว่า ใหญ่พอสมควร บริการชาวบ้านได้ดี ได้ จะกลับไปไปบ้านนี่ไปไร่ไปนาไป มาหาเที่ยวเก่งเนี่ยพวกมึงเนี่ย เออ นี่ไปดูห้องน้ำสะอาดไหมเนี่ย ห้องน้ำสะอาดก็ถือว่า ดี ก็ คนจะเข้าบริการให้คนบริการก็สะดวกสบายขึ้น ห้องน้ำก็โอ้ไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยรักษากัน ดูในห้องน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เฉพาะช่วงนี้ก็สิบ อีกช่วงนี้ก็ประมาณสิบ เพื่อนผู้ชมรวมรวมแล้วยี่สิบ ห้องน้ำตรงนี้ยี่สิบ ก็รวมแล้วยี่สิบห้องน้ำเป็นห้องห้องน้ำ จุดใหญ่ คนเข้ามีเข้ามามีการมีงานก็มา มาเข้าห้องน้ำมาปลดทุกข์ มาปล่อยทุกข์พูดง่ายๆปล่อยทุกข์ จบคลิปนี้ก่อนสวัสดี